ดีใจกับผู้ที่ได้รับรางวัลทุกท่านครับ ณ สนามซ้อมนกกรงสุขชัยศรีจังหวัดนครปฐม วันอาทิตย์ที่ สิบสอง ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผม ดีใจกับเพื่อนทุกท่านนะครับ สนามซ้อมนกกรงสุขใจศรีจังหวัดนครปฐมเปิดทุกวันอาทิตย์นะครับ มาร่วมซ้อมร่วมสนุกกันมาร่วม คัดสรรนกตัวดีๆเพื่อเตรียมพร้อมลงสู่สนามใหญ่ครับ สนามนกกรงหัวจุกสุขใจศรีนี้ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ปลดล็อกนกกรงหัวจุกออกจากบัญชีสัตว์ป่าคุ้มครองเป็นสัตว์เลี้ยงทางเศรษฐกิจได้ครับ จะเห็นที่ผลงานนะครับ เพื่อนๆมาร่วมสนุกมาร่วมผ่อนคลายมาร่วมพบปะสังสรรค์กัน นกกรงหัวจุกมันให้อะไรมากมายกว่าที่คิดครับ ให้ความสนุกให้เพื่อน ให้มิตรภาพดีๆให้รู้จักเกมการแข่งขัน สร้างอาชีพสร้างรายได้ ปลดล็อกเถอะครับนกกรงหัวจุก ปลดล็อกเพื่อการพัฒนาและเดินหน้าต่อ เพื่อให้คนรุ่นหลังและคนรุ่น ใหม่ๆและเพื่อนที่ยังไม่รู้จักนกกรงได้รู้จักวิธีการและการเล่นนกกรงหัวจุก เดินหน้าต่อสู้ๆครับผม